เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ขี้แห้งกูไม่ค่อยหมด
หนึ่ง
กูเหี่ยออก
มาแล้ว
เอิม เหย็ดแมงเหย็ดแมงพบกันอีกแล้วกับรายการ
เร็ว
TCT แล้วก็ กูขอหันหลังแล้วไอ้สัตว์
หันหลังมาหัวเลย
ยา อ้าวคุณนี่ครับ ไม่โดนครับผมไปเก็บบอลแนะนำแล้วครับ
โอ้โห อย่างว่านี่แหละตอนตีนานๆเนี่ยนะคะตาต่อ ปัดมันครึ่งครึ่งเลย นานมากฮะสูงมาสูง เฮ้ยสวัสดี
หายแดงหายแดงหายแดงเฮ้ยอันดับ
เออเขาพายคนอ้วนอยู่ โอ้ โอ้
หาคนนี้ว่า
คุณบิวครับแนะนำตัวนะครับ
คุณหมูตอนครับ
หมูต้นครับ
คุณบิวเว้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหนี่คือการต่อสู้แบบขั้นเทพฮะอ่า โอ้ เอาฮะมาแล้วฮะ
ใครว่าใครแล้วนี่
นี่ฮะนี่โอ้โห ไปแล้ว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 โอ้โหเตะเตะเตะ
เอาคุณจากไทย เขาเป็นนักข่าว
เนี่ยนะคะนะคะ
นี่ค่ะนี่กันเรื่องกับปันเบอร์แล้วค่ะไม่ใช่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 ค่ะ
เด้ นี่คือเล่นแบบเฮี้ยเลย อ่า
ตาต่อ
เอออย่าบัวตาเราจะ
อีเชียมา ตาต่อ
เนี่ยคนแบกปืนถือปืนไปบุก เด็กหญิงที่ใช้ เด็กหญิงที่ยากจนมากที่รองเท้า
แล้วแล้วครับพี่
รองเท้านี่ปิดนะ เออเซ็นเซอร์แป๊บ เนี่ยโอ้โหใครมาเห็นนี่ไม่ได้อะโอเคครับเนี่ยบ๊ายบายครับ
ระวังครับ เรื่องมาเขียนเรื่องของไอ้ คุณหมูตอนขอมาเร็ว
ป้องเต็ง